ผมใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำเองนะครับรดพริกได้ผลดีมากๆเลยดอกออกขาวเต็มเลยครับผลก็ดกด้วยเก็บทานหลายรอบแล้วครับวิธีที่ผมทำง่ายๆนะครับก็คือใช้น้ำฝนนะครับหรือว่าน้ำคลองก็ได้นะครับใส่ในขวดนะครับขวดน้ำดื่มหรือว่าขวดโค้กขวดเป๊ปซี่ได้ครับจากนั้นนำขวดไปตากแดดนะครับประมาณ สองถึงสาม วันครับแล้วก็ส่วนผสมที่ทำนะครับในการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับผมจะทำแค่พอใช้นะครับก็คือจะทำครั้งหนึ่งประมาณสี่ขวดครับใช้ไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับกะปิหนึ่งช้อนครับน้ำปลาหนึ่งช้อนผงชูรสหนึ่งช้อนครับละลายให้เข้ากันนะครับตีให้เข้ากันเหมือนเราทำไข่เจียวนั่นแหละจากนั้นก็เอาไปหยอดในขวดสี่ขวดนะครับแล้วก็นำขวดไปตากแดดถ้าใครอยากให้เป็นเร็วก็นำไปตากแดดไว้ทั้งวันเลยนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากให้แบบเป็นช้าๆนะถ้ามีเยอะแล้วนะครับให้เอาไปไว้ตามร่มนะครับให้แดดโดนเป็นบางครั้งนะครับมันก็จะเป็นเนาะบางขวดก็เป็นสีแดงบางขวดก็เป็นสีเขียวของผมก็เป็นเช่นนั้นเช่นกันครับแล้วก็ผมเอามาใช้งานนะครับก็คืออัตราส่วนนะครับน้ำหนึ่งลิตรต่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับประมาณสามฝานะครับหรือว่ากะกะเอาก็ได้เนาะแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนครับบอกเลยว่าได้ผลดีมากนะครับพริกดกนะครับผลดกดีมากเพราะว่ามันจะช่วยย่อยจุลินทรีย์ในดินนะครับทำให้นะครับต้นพืชสามารถรับสารอาหารได้เร็วขึ้นนะครับลองไปทำดูนะทำง่ายๆครับตามสูตรที่ผมบอกเลยนะครับ